สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube มื้อนี้เปลี่ยนมุมเลยจ้ะ เพราะย่านลูกข่อยเข้ามาอยู่มันสิได้เห็นมันในวิ มื้อนี้เฮ็ดปาท่องโก๋จ้ะอาหารเช้าเด้อ ปาท่องโก๋ กับกาแฟฮ้อนๆจ้ะมาเด้อ ตัวน้อยๆ อืม กินแบบนี้คิดฮอดบรรยากาศบ้านเฮาเนาะ ทอดเองใหม่ๆสดๆ ตกที่จริงมันติดกันนะมันแตกออกจากกัน แซ่บ แต่คลิปหน้าคันมีอารมณ์ คันมีอัน คนเฮาสิเว้าหยังมันต้องมีอารมณ์เนาะจ้ะ คันเครียดคันอารมณ์บ่ดีมันก็เว้าบ่ดีคือว่าล่ะ มารายงานตัวใหม่จ้ะหมู่หมู่เข้ามาใหม่ๆอาจสิบ่รู้จักว่าข้อยเป็นผู้ใดมาแต่ไสแหมจ้ะ ก็เลยคิดว่าสิรายงานตัวใหม่ ฝั่งนี้ดำฝั่งนี้ขาว เฮ็ดคลิปบ่ยาวเดี๋ยวจะเฮ็ดคลิปสั้นๆครัวข้อยก็รกอึ้งตึงจั่งซั้นล่ะจ้ะ ช่างแม่มัน เพราะว่าข้างหลังเป็นประตูเขาเปิดประตูเข้ามาเขาเข้ากล้องเขาสิด่าข้อย แต่เรือนข้อยบ่คือผู้อื่นจ้ะ เห็นครอบครัวอื่นลูกผัวเขาเข้ากล้องนำโอ้ดีใจนำเนาะ ครอบครัวข้อยบ่เป็นจ้ะ มันแตก แตกจากตอนไหน ตอนเขากินไปดอกเครื่องมัน อืมจ้ะ เฮ็ดง่ายง่ายเด้อจ้ะ แซ่บพร้อม บ่วุ่นวายเด็กๆก็มัก ปาท่องโก๋ อยากกินหยังก็สรรหาเฮ็ดเอาจ้าเฮาอยู่เมืองนอกเมืองนามัน อึดมันอยากมันบ่ได้หาซื้อได้ทั่วทีปคือบ้านเฮาก็ต้อง ช่วยเหลือตัวเองค่ะ พ้อกันคลิปใหม่ สวัสดีค่ะสาว Jamriang กระถิ่นพลัดถินนะคะฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ